เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube รถดั้มซิ่งโนนดินแดง อ่ะนนครับเสียชาติ
กลับบ้านตัวเองครับ
<laughs> ขายแล้วครับเสียชาติขายรถแล้ว เอาเดี๋ยวพามาดูขายคันไหนนี่
สาวสาวครับ
นี่ครับคันนี้แหละครับ
อยู่ทางฝั่งสายโทครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าสาย
NPR หก บี จี หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเนาะเสียชาติ
มีหวอดิ
เปิดราคาอยู่ที่ เท่าไหร่นะแจ็ค
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม สองแสนสามครับนี่สองแสนสามนี่คนขับเนาะ คนขับนี่จะเป็นลูกค้าเนาะที่มาซื้อเนาะอยากลองรถเนาะ จะขึ้นบ่อรอดหรือเปล่านี่ ลองดู เสียชาติก็อยู่ใต้ต้นไม้ร่มไม้ทั้งนู้นแหละครับ ให้ลูกค้าขึ้นขับเองเลยลองรถเองเลย เดี๋ยวพาไปดูครับ ถ้ามือซ้ายชาติเจริญทรัพย์นี่ขับขึ้นปลอเลยแต่เขาดูลูกค้าจะขับขึ้นรอดหรือเปล่า เอ้าราคาสองแสนสามครับนี่ ราคาเบาๆ
เอฟ ซี ว่าแพงไหมครับ
เออ
รถสองแสนสามนี่หาเงินวิ่งหาเงินได้เลยนะ
<laughs> ใช่ รถเก่าวิ่งหาเงินได้เลยนี่เหมือนบอบสนี่บอบสก็จะขายนี่ไม่รู้บอบสจะขายตอนไหนนี่
อันนี้ขายแปดสิบสามครับ
<laughs> เอา ลองดูจะขึ้นบ่อไหวไหม
รถเก่านอกครับ ก็ร้าน
เอาหาเจอแล้วครับเกียร์ถอย <laughs> ก็มือซ้ายชาติเจริญทรัพย์หรือว่าบางโรดนั่งอยู่ข้างๆครับอยู่ข้างใน ด้วยกันนั่นแหละ
เบาๆครับ
เอา รอดูครับจะตัดสินใจยังไงนี่แหละตอนขึ้นบอนี่แหละ ถึงจะตัดสินใจได้ว่าจะเอาหรือไม่เอา จะได้อยู่กับทีมงานดาบชัยหรือทีมงานชาติเจริญทรัพย์ต่อหรือว่าจะได้ ไปกับอยู่ไปอยู่กับ เจ้าของคนใหม่เนาะ เดี๋ยวรอชม จานกบ กำลังเก็บสระแล้วครับนี่ดินจะหมดแล้วนี่ เก็บสระอยู่ NPR คันนี้นี่เสียชาติเอามานี่อยู่ที่สองแสนนะครับพี่น้องนี่ สองแสนเนาะ เอามาจากเพื่อน อยู่ที่อำเภอประโคนชัย แต่วางเครื่องใหม่เนาะวางเครื่องใหม่ยกเครื่องใหม่ หก บี จี หนึ่ง ยัดเข้าไปเลย ก็เลยปล่อยตอนนี้ปล่อยอยู่ที่สองแสนสาม ถูกหรือแพงนี่พี่น้องนี่
ขับนิ่มอยู่ด้วยล่ะ
ราคาประมาณนี้ <laughs>
อากาศได้ยุ่งเลยเราอยู่
โอ้
ซ้าย
บางโรดนี่บางโรดนั่งอยู่ข้างในไม่รู้จะอวดสรรพคุณยังไงนี่นี่ บางโรดไม่อยากขายครับ แต่ทำไงได้เนาะเพราะว่ารถในทีมงานมันเยอะแล้วเสียชาติก็เลยให้ปล่อยออกไปซะสักคัน เพื่อจะเหลือน้อยๆบ้าง ออกไปคันหนึ่งก็ยังไม่เหลือน้อยตรงนี้ยังเหลืออีกเจ็ดคันเนาะ แต่ถ้ายังไม่เอาก็วิ่งงานเหมานี่คันนี้โดนอัดกล่องแน่นอนครับนี่ กระบะยาว เดี๋ยวจะได้เจองานเหมากันแล้วครับ จัดอัดกล่องเลยอาจารย์กบ อย่าเพิ่งไปไหนเด้อพี่น้องรอชมก่อน ว่าลูกค้า จะขับขึ้นบ่อไว้ไหมนี่ บ่อไม่ชันแล้วครับนี่บ่อ เสียงฟิวฟิวนี่ก็เอาสายไฟครับเอาไอตัวอะไรนะหุ้มปลอกสายไฟครับมาใส่นี่
สายอด
สายอ่อน
งงก็เรียกอะไร
เรียกอะไรที่มันหุ้มหุ้มสายไฟเนาะ ไม่งั้นก็เอาไอตัว ตัวอะไรนะไอ
สายเครื่องซักผ้า
เออสายเครื่องซักผ้า สายน้ำครับสายน้ำเครื่องซักผ้าเนาะ เอามาใส่มันจะดังฟิวฟิวกับตัดลมนั่นแหละครับ แต่ก่อนฮิโน่เขียวก็ใส่อยู่
แค่สายโทษเลยนี่
อืม
โยตูนรถเคยเลยไทยหน่อย
โอ้อาจารย์กบ จัดหนักเลยครับจัดเต็มเลย ยังไม่พอ <laughs> อ๋อ รอลุ้นดู กำลังหาเกียร์อยู่ครับเนี่ย <laughs> ทำไมเงียบกิ๊บโนนี่ เหยียบครับเหยียบ ขนาดคันใหม่ๆก็ต้องเหยียบครับนี่
ดันกบเซลได้เนาะ
เออเตรียมดันตูดอย่างเดียวล่ะจานกบ สงสัยหาเกียร์ไม่เจอครับนี่
ค้างเลย
<laughs> เกียร์ค้างนี่ <laughs> เกียร์ค้างงานเข้าเลย หรือจะได้เปลี่ยนคนขับเนาะนี่ ให้บังโรดขับแทน โน่
คนขับลองขับดูครับ ให้เขาลองขับดู
เอาเปลี่ยนคนขับแล้วครับทีนี้ <laughs> อ้าว งานเข้าเลย เคาะเอาเคาะเอา เกียร์ค้างครับ แต่ถ้าเป็นบางโรดขับก็ไม่ค้างหรอกน้องเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวไปหาของมาเคาะก่อนครับ บางโรดไม่อยากขายครับแกล้งหรือเปล่านี่ <laughs> นี่แหละครับ เจ้าของคนใหม่ จะได้ไปอยู่กับคนใหม่หรือจะอยู่กับทีมงานต่อไป เอาเดี๋ยว ปลด เกียร์ที่ค้างก่อนครับต้องก้มเนาะไอ้ มุดใต้ท้องรถนู่นแหละ ค้างแต่ละครั้งหนึ่งนี่ เปลี่ยนคนขับใหม่แล้วครับ บังโรดขึ้นเหมือนเดิม ชินแล้วเนาะ เออ ขับชินแล้วเนาะ แบบนี้ขึ้นสบายสบาย เอาขนของออกจากรถแล้วนะ <laughs> โอ้ไปใส่ เอาบังโรดขนของออกไปใส่กับ NPR คันนั้นแล้วครับนี่ เอาขนจากคันนี้แหละครับน่าจะขายได้แล้วแหละ ไม่รู้ตกลงราคากันที่เท่าไหร่ <laughs> ตกลงราคาที่เท่าไหร่นี่ เสียชาติไม่บอกเลย นี่
ว่ามันจะลดให้เท่าไหร่จะหักคอ
อ๋อ
ไม่ได้คุยเลยหักคอเลยครับ
แต่ตกลงเอาแล้วใช่ไหมครับนี่
ตกลงแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายแต่ยังไม่จ่ายตังค์กันว่าจะเอาเท่าไหร่
ครับ จะขอลงอีกใช่ไหม <laughs> ครับครับ
ต้องลด ค่าซ่อมรถเลย
โอ้
นี่
กำลังถ่าย YouTube อยู่เสียชาติ
เขาจะเขาจะขับไปแล้วนะพี่เลย
เขาจะเอารถไปแล้ว เขาจะขับรถไปแล้ว <laughs> เสียชาติถ่าย YouTube อยู่นู่นครับ เจ้าของคนใหม่จะเอารถไปแล้วครับจะรอจ่ายตังค์ <laughs> ไปแล้วครับ น้องใหม่ ทีมงานชาติเจริญทรัพย์ เปิดอยู่ที่ราคาสองแสนสามเนาะแต่ว่าเขาจะขอลดอยู่แต่จะเอาอยู่ครับ เอาแน่นอน แต่อยากได้ค่าน้ำมงน้ำมัน ไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเราติดตามดูครับเดี๋ยวจะเห็นวิ่งอยู่ทางไหนเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งไปอยู่กับทีมงานไหน บางโรดก็ขนของออก แล้วครับเอาไปไว้กับ NPR หนึ่งคัน เสียชาติก็มัวแต่ถ่าย YouTube เนาะเขากำลังจะให้ตังค์แบบเสียชาติ วันนี้ซับเข้าเลยเสียเสียชาติเนาะ นี่ เอ้าเจ้าของคนใหม่เอาไปแล้วครับ NPR ป๋าชาติเนาะ เอาเกิดการเข้าใจผิดกัน ว่าราคาเนาะอยู่ที่ราคา เสียชาติเปิดราคาอยู่ที่สองสองแสนห้าเนาะเข้าใจผิดเด้อพี่น้องคิดว่าจะเปิดราคาอยู่ที่สองแสนสามเนาะก็ขออภัย หลายๆพี่น้อง ขออภัยอย่างยิ่งเลย เข้าใจกันผิด แต่ว่าขอลดได้เหลือสองแสนสาม ราคาเปิดไว้ที่สองแสนห้าครับแต่ลดได้เหลือสองแสนสาม ไปแล้วครับไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนี่ บางโรดได้ย้ายของมาใส่ NPR หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้ว <laughs> เอา ต่อไปก็เหลือรถเจ็ดคันแล้วครับทีมงานดาบชัยหรือว่าทีมงานชาติเจริญทรัพย์ เก็บงานแล้วครับอาจารย์กบเก็บงานแล้วนี่เก็บบ่อ ไปอยู่กับ คนใหม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เนาะ <laughs> ไปก็วิ่งได้เงินได้ทองเลย เพราะไม่ต้องซ่อมอะไรแล้ว สรุปแล้ว ขายไปที่ราคาสองแสนสามครับพี่น้อง สองแสนสาม ก็อยู่ ใกล้ๆกันแถวนี้แหละครับอยู่ที่สายโทครับ สายโท อยู่บ้านกรวดนี่แหละเจ้าของคนใหม่อยู่บ้านกรวด อยู่สายโทสิบสองสายโทสิบสามแถวๆบ้านเสียเกมทั้งนู้นแหละครับ คิดว่านะ เพราะว่าคนบ้านกรวดนี่แหละซื้อไป ต่อไปก็เก็บงานแล้วครับรถไถกับ แมคโคร เก็บงานแล้วงานรถดำก็หมดแล้ว ก็เสียหมูครับขับเสียหมู ขับรถไถ บ่ายๆก็น่าจะได้ย้าย รถดั้มนี่ซื้อง่ายขายคล่องครับ เพราะว่าถ้าคุยถูกราคาราคากันแล้วก็ขายได้เลย ก็จะค่าเสื่อมค่าเสื่อมราคาก็จะลดลงมาอีกเนาะ เหมือนเราซื้อรถใหม่มาก็ค่าเสื่อมราคาก็ต้องมีอยู่แล้ว ขายเป็นรถมือสอง เหมือนผมเลยซื้อฮิโน่เขียวมาราคาที่เจ็ดแสนสองเนาะ อันนี้ก็ผ่านการใช้งานมา สี่ปีแล้วเนาะ เข้าห้าปีแล้ว จะขายราคาเดิมก็ไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเราแต่งแต่งสวยๆ แต่งหล่อๆ ชุดแต่งเยอะๆ เราก็สามารถขายราคาเดิมได้เนาะ นี่มันดีขายได้เกินราคาเดิมอีก เพราะว่าชุดแต่งมันมันจะแพง แต่ก็ลดราคาลงมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับ รถหกล้อนี่ ก็ยังถือว่าขายได้ขายได้ราคาอยู่ครับหกล้อนี่ แต่ NPR ป๋าชาติคันนั้นอายุการใช้งานมาอย่างต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเนาะ แต่แค่มาเปลี่ยนเครื่องใหม่เฉยๆ เปลี่ยนเครื่องใหม่ซ่อมนู่นซ่อมนี่ก็พูดง่ายๆแหละครับ รถเก่าๆเนาะ ก็ใช้ไปซ่อมไป ดูแลรักษาดีๆ มันก็อยู่กับเราไปได้อีกนาน ขอแต่ดูแลดีๆเนาะ ดูแลดีๆ น้ำมันเครื่องอย่าขาด น้ำมันไฮดรอลิก น้ำมัน power ทุกอย่างครับ โดยเฉพาะนี่น้ำหม้อน้ำเนาะ ห้ามปล่อยให้แห้งเด็ดขาดเลยเอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ดูกันสั้นๆเนาะ <laughs> ก็ขออภัยอย่างยิ่งเด้อพี่น้องที่ว่าพูดราคาผิดเนาะ ไม่ได้สอบถามเสียชาติไว้ก่อนเนาะ ไปสอบไปถามแต่คนที่ซื้อเนาะ คนซื้อเขาว่าซื้อสามเอ้ยซื้อสองแสนสองแสนสามเนาะ ที่ไหนได้เสียชาติเปิดที่ราคาสองแสนห้าเนาะ แต่ลดได้สองแสนสามเอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเราจะได้เจอกันอยู่ที่สายโทรสิบเด้อพี่น้องเด้อ ยายบ่อนั่นแหละถึงจะได้เจอกันอีกรอบนึง บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ